ปลาเข้าดีครับวันนี้แต่ตัวเล็กมากเลย ปลาเกลือ ครับก็ขอกราบสวัสดีพี่ๆนาๆเพื่อนรักนักตกปลาครับ วันนี้ก็นี่ครับพามาตกปลาหมายคลองเปรมครับ วันนี้ก็มาแต่เช้านู่นแหละครับ แต่ไม่ได้ตั้งกล้องถ่ายครับ ปลาเล็กมันเข้าเยอะมันไม่ได้ถ่ายไว้ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา4 โมงแล้วครับ เพิ่งจะมาตั้งกล้องถ่ายให้ดูครับ หมายคลองเปรมแถวหลังเนี่ยครับนิคมนวนครครับโรงปูนนะครับ ได้เยอะครับวันนี้แต่ตัวเล็ก เดี๋ยวรอชมดูครับว่า4 โมงถึงเวลากลับนี่จะได้ปลาอีกกี่ตัวครับ เดี๋ยวมารอชมกันครับผม มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับ ปลาเข้าดีครับวันนี้แต่ตัวเล็กมากเลย ปลาเกลือ นี่ครับไซส์นี้ครับ ไซส์ไม่ค่อยใหญ่มาก แต่ก็เข้าดีอยู่ครับวันนี้ สวยงามครับผม มาอีกแล้วครับ กินอีกแล้ว ตัวไม่ค่อยใหญ่ครับแต่กินจัดมากเลย ไม่ติดครับผม เหนื่อยเลยครับวันนี้ ปลาเล็กลุม เดี๋ยวพาชมบรรยากาศหมายวันนี้ครับ นี่ครับโล่งดีครับ ตรงนี้ก็เป็น เขื่อน กั้นน้ำนะครับ น้ำไม่ค่อยไหลครับตรงนี้ นี่ครับโรงปูนครับ ตกอยู่หลังโรงปูนนะครับ หมายนี้ก็เพิ่งเคยมาเป็นครั้งแรกครับ ครับรอชมผลงานดูครับว่าตอนเย็นมันจะกินอีกไหมครับปลาแต่มาช่วงเช้าๆนี่กินจัดเลยครับ แทบไม่ได้นั่งเลยครับ <laughs> ปลาเล็ก ครับผมรอชมผลงานต่อไปครับผม เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้ว คันเล็กครับคันเล็ก สายหย่อนเลยครับ โอ้ไม่ติดครับ ปลาตัวไม่ค่อยใหญ่ครับมันเลยกินเบาครับ ตัวเล็กเยอะมากเลยครับ เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับ นี่ครับไซส์นี้ครับทั้งวันผมเลยไม่ค่อยถ่ายไว้ครับ ปลาเข้าดีอยู่ครับวันนี้ วัดจนเหนื่อยนะครับตัวเล็กๆแต่ตัวใหญ่ก็ได้อยู่ครับ 2-3 ตัว ดูมันไปไหนหมดครับตัวใหญ่ๆ เดี๋ยวมันก็มามั้งครับ ไซส์ 6-7 ขีด ต้องรอต่อไปครับ ครับผมรอชมผลงานต่อไปครับผม ว่าตัวใหญ่มันจะเข้าไหมครับวันนี้หรือจะได้แต่ตัวเล็กๆนี่ ครับมาอีกแต้มนะครับปลาเกลือครับ เกี่ยวแก้มมาครับ ไซส์นี้ก็พอได้อยู่ครับ เอาแล้วครับเอาแล้ว ปักอีกแล้วครับ เป็นลูกเด็กเล็กแดงครับเยอะ กินจนท้องป่องหมดแล้ว กินอีกแล้วครับ ปลาเล็ก ปลาเล็ก ครับ ปลาก็เริ่มจะกลับมากินอีกแล้วครับ หลังจากช่วงเที่ยงๆบ่ายๆก็ไม่ค่อยกินครับ ตัวไม่ใหญ่ ครับวิถีชีวิต ปลาเขาก็ลงมาเก็บหอยแล้วครับช่วงเย็นๆมา ทำมาหากินครับช่วงโควิด ซื้ออย่างเดียวก็ไม่ไหวครับ กินอีกแล้วครับกินอีกแล้ว ปลาตะเพียนเล็กครับ ไหวครับรุ่นนี้ ครับผมเหยื่อก็เหลืออีกนิดเดียวครับ คลิปวิดีโอนี้ก็ไม่ได้ถ่ายนานครับ เพราะว่าปลามันตัวเล็กครับก็เลยไม่อยากถ่ายนาน ครับผมรอชมผลงานต่อไปครับ ติดแล้วครับติดแล้ว ไม่ติดครับ ปลามันตัวเล็กเกินเลยไม่ให้ติดเบ็ด พาไปดูสัตว์ประหลาดเดินข้ามถนนครับ มันใหญ่มากเลยครับ ตัวเบ้อเร่อเลย ไปแล้วครับ วิ่งลงน้ำแล้ว ไปแล้ว มุดน้ำไปแล้ว นี่ครับบรรยากาศหมาย 4:30นะครับ แดดก็ยังร้อนอยู่เลย ปลาก็ไม่ค่อยกินเหมือนตอนเช้าครับ มาตอนเช้าๆนี่ไม่ได้นั่งเลยครับ ปลาเล็ก วันนี้ก็ลงเบ็ด7คันครับ เหนื่อยเลยครับ7คัน ครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องพอแค่นี้ครับ วันนี้ก็ถ่ายคลิปน้อยครับ ก็ พามาส่องหมายใหม่ๆเฉยๆครับ ไปที่อื่นแห้วบ่อยช่วงนี้เลยมาตบเด็กเล่นคลองเปรมครับวันนี้ ปลาก็กินดีแต่ตอนเช้าๆครับ ตอนเที่ยงๆมาก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่ครับ เย็นมาก็เงียบเลยครับ ตบเด็กเล่นครับ ครับเดี๋ยวพาไปชมผลงานปลารวมวันนี้ครับ ได้เยอะอยู่ครับ ปลาเล็ก ครับผม ไปดูผลงานปลารวมวันนี้ครับ ตบเด็กคลองเปรมครับวันนี้ หนักมากเลยครับ นะครับปลาเล็ก น่าจะใหญ่ ตัวสองตัว นอกนั้นมีแต่ไซส์แว้นทั้งนั้นเลย นาท่านไหนชมแล้วถูกอกถูกใจก็ฝากกด ติดตามให้ผมหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมไป หาไม้ใหม่ๆทำคลิปมาให้ดูครับ วันนี้ปลามันก็ตัวเล็กครับ ก็เลยได้ถ่ายน้อย ครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องพอแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวกลับบ้านไปทำปลาแล้วครับ ปลาตัวเล็กต้องทำแต่กลางวันครับ ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้าๆครับ วันนี้ก็มาคลองเปรมอีกครับ มาช่วงประมาณบ่าย 2ครับ ตอนเช้ากลัวฝนครับ ตอนนี้ก็ว่าจะกลับแล้วครับ 5 โมงเย็นแล้วครับ เดี๋ยวพาไปดูผลงานปลารวมวันนี้ครับ ครับผม สวัสดีครับ